หากมีการออกโฉนดที่ดินให้กับบ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้า หมู่สอง และที่บริเวณที่เคยเป็นลานองค์ปู่พญานาคก็สามารถยื่นออกโฉนดได้ตามข่าวว่าเป็นฝีมือของทีมงานทนายความธรรมรังสีแล้วงานนี้อดีตทนายความของไชย์พลที่เคยทำคดีนี้จนคดีถึงโรงถึงศาลจะอธิบายว่าอย่างไรและนี่จะเป็นสิ่งที่สะท้อนความไม่มีฝีมือไม่มีความสามารถในทางวิชาชีพของทนายความคนก่อนหรือไม่และอาจจะเลวร้ายไปกว่านั้นเพราะข้อมูลจากทนายความนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลกล่าวว่ามีบางคนพยายามที่จะไปขัดขวางการขอออกโฉนดเราลองไปฟังบางช่วงบางตอนจากทนายนิทัศน์กันดูนะครับ
มีอยู่ท่านหนึ่งนะครับยังไม่รู้ว่าท่านไหนนะครับพยายามขัดฝาง โดยไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่กรมที่ดิน ที่มาทำการรังวัดออกโฉนดแล้วก็สอบข้อมูลข้อเท็จจริง โดยบุคคลคนนี้นะครับ ระดับระดับท้องถิ่นนะครับปฏิเสธ ที่จะให้ข้อมูลและปฏิเสธที่จะเซ็นเอกสารใดๆทั้งสิ้นเพื่อ ขัดฝางกระบวนการออกโฉนดสาเหตุมันต้องมีสาเหตุนะคนเราอยู่ดีๆมาขัดฝางเนี่ยเพราะว่ามีความแค้นเคือง มีความแค้นเคืองกับลุงพลมาก่อน ซึ่งทนายก็ยังไม่แน่ใจว่าผู้นำท้องถิ่นคนนี้คือใครเพราะตรงนั้นมันมีหลายหมู่บ้านนะครับรู้สึกว่าผู้นำท้องถิ่นที่เขาเชิญมาทั้งกกอกกกตูมด้วยเพราะว่ามันอยู่ติดกัน ก็เลยเรียกผู้นำมาแล้วก็ ผู้นำนี่มันมีหลายหลายตำแหน่งนะครับหลายตำแหน่ง ก็มีอยู่ หนึ่งท่านเนี่ยนะครับพยายามขัดฝางแล้วก็ไม่ให้ความร่วมมือพร้อมกับส่งข่าวไปยังกลุ่มพวกเขาเอง ซึ่งอยู่ฝ่ายตรงข้ามว่าเขาทำได้ขนาดนี้นะแล้วก็ ไปหาวิธีการไปหาวิธีการและช่องทางในการที่จะไปทำอะไรก็ได้เพื่อให้การออกโฉนดแปลงเนี้ยไม่สามารถออกได้ หรือถ้าออกได้ก็ให้เป็นการออกที่ยากที่สุดแล้วก็ดึงเวลาไปให้ยาวที่สุดหมายถึงว่าถ้าขัดฝางแล้วมันไม่ได้จริงๆก็ให้ยาวที่สุดแล้วก็ให้นานที่สุดเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ ลุงพลเนี่ยนำประโยชน์ในตอนนี้ก็คือถ้าได้เอกสารสิทธิ์เช่น โฉนดแม้ว่าจะชื่อของคุณพอลลี่ก็จริงแต่ว่าเอาไปอ้างอิงที่ศาลได้เพื่อไม่ให้เอกสารพวกนี้เอาไปใช้เป็นประโยชน์สำหรับลุงพล ก็คืออยากจะให้ติดคุกเพราะตอนนี้เองเนี่ยกำลังลุ้นกันอยู่ว่าศาลอุทธรณ์เนี่ยที่กำลังพิจารณาเนี่ยจะพิจารณาโทษลุงพลยังไง เพราะว่าในคดีที่ศาลชั้นต้นนะครับศาลชั้นต้นเท่าที่ทนายจำได้นะครับแต่ทนายไม่รู้เลยนะครับว่าเขาฟ้องกันยังไงชัดเจน คือฟ้องเรื่องของการบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติในเนื้อที่ประมาณสองร้อยตารางวาและนะครับและมีการทำไม้หรือตัดไม้จริงๆมันเป็นสองคดีนะตอนแรกท่านจำได้ไหมบุกรุกป่าคุณอัจฉริยะมา แล้วก็พาลุงพลไปแล้วก็ไปประกันตัวที่สน.แล้วต่อมาก็ยังมีเรื่องของตัดไม้นะครับที่ตัดไม้ที่รู้สึกจะ มีคุณอะไรเข้าไปเป็นผู้ต้องหาอีกสองคนเนี่ยนะครับที่ที่ รู้สึกจะเป็นช่างอะไรกับคุณอะไรที่สองท่านนี้ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วนี่นะครับนะครับคือเรื่องของตัดไม้แล้วตอนหลังเนี่ยเขาน่าจะรวมรวมทั้งเรื่องของบุกรุกป่ากับตัดไม้มาเป็นสำนวนเดียวมาเป็นสำนวนเดียวนะครับทนายคิดว่ามันเป็นอย่างนี้แน่นอนแต่ไม่เคยรู้ข้อเท็จจริงจากคนที่ทำคดี ตอนที่ทำคดีไม่รู้ข้อเท็จจริงเลยนะครับว่าเขาทำกันยังไงณวันนี้ทนายก็เลยฟันธงว่า ทั้งเรื่องการตัดไม้ที่มี ช่างพอพานกับคุณมอม้าเนี่ยมอนอเนี่ยที่โดนไปด้วยแล้วตอนหลังก็มีปัญหาเนี่ยอันนั้นโดนตัดไม้แต่ว่าบุกรุกป่าเนี่ย ของลุงพลแต่ตอนหลังน่าจะเอามารวมกัน แล้วก็สู้คดีนะครับสู้คดีแล้วก็ศาลที่รอลงอาญาสุดท้ายแล้วอุทธรณ์เฉพาะลุงพล เนื่องจากว่า ทางโจทก์เนี่ยยังมองว่าศาลไม่ควรที่จะรอลงอาญา เพราะฉะนั้นศาลอุทธรณ์จะรอหรือไม่รอเนี่ย นะครับก็ต้องอยู่ในดุลพินิจของศาล แต่ถ้าว่ามีเอกสารเกี่ยวกับการรังวัดออกโฉนดแล้วถ้าได้เป็นโฉนดแล้วไปให้ศาลดูนะครับดุลพินิจในการที่จะ รอการลงโทษหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็มีโอกาสสูงมีโอกาสสูงแต่ถ้าว่าไม่มีเอกสารพวกนี้เข้าไปโอกาสที่จะพลิกผันศาลอาจจะดูแล้วว่ามันเป็นคดีเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติแล้วมีเป็นความผิดเกี่ยวกับกฎหมาย ป่าไม้กฎหมายทรัพยากรธรรมชาติป่าสงวนแห่งชาติเนี่ยก็โดยมากปกติแล้วนะครับศาลก็จะลงโทษเพราะไม่อยากจะให้เป็น เยี่ยงอย่างให้กับบุคคลอื่น
แล้วเป็นไปได้หรือไม่ว่าอาจจะมีบางคนไปรับเงินมาจากฝ่ายตรงข้ามที่ต้องการให้องค์ปู่ถูกทุบทำลายจึงสู้คดีให้แพ้เพื่อที่พญานาคจะต้องถูกทุบทำลายในกรณีที่เป็นการไปรับเงินสองทางไปรับเงินมาจากฝ่ายตรงข้ามเพื่อทำให้คดีแพ้ นี่จะเป็นเรื่องที่จะสร้างความอัปยศเสื่อมเสียให้วงการวิชาชีพทนายความอย่างใหญ่หลวงส่วนในกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาให้จำเลยหรือนายไชย์พลวิภาแพ้คดีในฐานบุกรุกป่าไปแล้วแต่ปรากฏว่าในอนาคตที่ดินดังกล่าวนั้นเป็นสิทธิ์โดยชอบของนายไชย์พลวิภาเราจะแก้ไขความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนี้ได้อย่างไรการรื้อฟื้นคดีอาญาขึ้นพิจารณาใหม่เป็นมาตรการเยียวยาความผิดพลาดในกระบวนการยุติธรรมในกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำเลยเป็นผู้กระทำความผิดแต่ต่อมาภายหลังพบว่าพยานหลักฐานหลักที่ศาลใช้ในการพิจารณาลงโทษนั้นเป็นพยานเท็จหรือมีหลักฐานใหม่แสดงว่าจำเลยที่ได้รับโทษไปแล้วไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดทำให้ผู้นั้นตกเป็นผู้กระทำความผิดและรับโทษอยู่ทั้งทั้งที่ความจริงแล้วเป็นผู้บริสุทธิ์ซึ่งผู้บริสุทธิ์จะได้รับความเสียหายมากกว่าเพราะมีคำพิพากษาว่าเป็นผู้กระทำความผิดและเป็นเหตุให้ไม่อาจรับราชการได้หรือมีประวัติต้องโทษในคดีอาญาด้วยเงื่อนไขในการรื้อฟื้นคดีอาญาขึ้นมาพิจารณาใหม่ตามพระราชบัญญัติการรื้อฟื้นคดีอาญาขึ้นพิจารณาใหม่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก คือพยานหลักฐานที่ศาลใช้ประกอบการพิจารณาคดีถึงที่สุดนั้นเป็นพยานหลักฐานเท็จหรือมีพยานหลักฐานใหม่อันชัดแจ้งและสำคัญซึ่งถ้าได้นำมาสืบในคดีจะแสดงว่าจำเลยไม่ได้กระทำความผิดซึ่งกระบวนการที่จะทำให้ศาลมีคำพิพากษาว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ต้องใช้เวลานานโดยนับตั้งแต่มีการประกาศใช้ในประเทศไทยยังไม่เคยมีคดีอาญาเรื่องใดได้รับอนุญาตให้รื้อฟื้นคดีขึ้นพิจารณาใหม่เนื่องจากเงื่อนไขในการที่จะขอรื้อฟื้นคดีจำกัดเป็นเหตุให้การรื้อฟื้นคดีอาญาขึ้นพิจารณาใหม่เป็นไปได้ยากแต่ในกรณีนี้อาจจะเป็นคดีแรกของประเทศไทยที่จะสามารถรื้อฟื้นคดีนี้ขึ้นมาพิจารณาคดีใหม่เพื่อคืนความยุติธรรมให้แก่นายไชย์พลวิภาที่ถูกสังคมประณามมาโดยตลอดว่าเป็นผู้ที่บุกรุกป่างานนี้น่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง